สวัสดีครับ พบกับผมนะครับไพศาลในช่องริมหน้าต่างนะครับ วันนี้ก็เป็นบทความจากกระทรวงยุติธรรมนะครับ เว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะ เป็นกฎหมายน่ารู้นะครับ ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ในของของเว็บไซต์นี้นะ ชื่อตอนก็คือว่าด่าประจานคนอื่นนะครับ ความผิดใกล้ตัวที่ต้องรู้ มีโทษจำคุกนะครับ ในเนื้อหาบทความก็เริ่มต้นด้วยที่ว่าการนินทาคนอื่นลงในไลน์กรุ๊ปอาจเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการนี้ที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของไลน์กรุ๊ปนะ ถัดมานะครับ การโพสต์ Facebook ด่าคนอื่น ประจานเมียน้อย ประจานลูกหนี้ ทวงถามหนี้ลูกหนี้ผ่านทาง Facebook นะครับ ระบุชื่อนามสกุล ลงรูปโดยมีลักษณะเป็นการเผยแพร่ความข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาท ออกไปยังสาธารณชนหรือประชาชนทั่วไปนะครับ เป็นความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทผู้อื่น โดยการโฆษณานะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก และมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท อ่า อันนี้เป็นเรื่องของการโพสต์ Facebook นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ ประจานเมียน้อย ประจานลูกหนี้ ทวงหนี้อะไรเงี้ย ถ้าระบุชื่อระบุนามสกุลนะ อันนี้อาจจะมีความผิดได้นะครับ ใครมีรายละเอียดมีความรู้ลึกกว่านี้ก็ช่วยโพสต์ในคอมเมนต์ให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆได้นะครับ ถัดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของการทวงถามลูกหนี้ทาง Facebook จะมีความผิดพรบการทวงถามหนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อนี้ผมว่ามันน่าจะต่อเนื่องกับข้อเมื่อกี้นะ ข้อเมื่อกี้ก็คือเป็นความผิดเรื่องของการ หมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา อันนี้ก็จะผิดพรบอีกอันนึงนะครับ มาตรา สิบเอ็ด ของพรบการทวงถามหนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ บัญญัติว่าห้ามผู้ทวงถามหนี้กระทำการทวงถามในลักษณะการแจ้ง หรือเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทวงถามหนี้ ซึ่งมีโทษตามมาตรา สามสิบเก้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นี่ก็เป็นบทความตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ พบเจอได้ทั่วไป ส่วน บทความนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เจอกันบทความถัดไปครับ